ความมืดในอำเภอกันทรลักษณ์มันหนักอึ้งกว่าที่ไหน สุนีรู้สึกเช่นนั้นทันทีที่พาลูกชายกลับมาถึงบ้านไม้เก่าที่จากไปนาน กลิ่นอับชื้นของอดีตตลบอบอวน ตอกย้ำถึงการพ่ายแพ้ในชีวิตคู่ที่เมืองหลวง คืนแรกผ่านไปอย่างยากลำบาก หลังจากส่งลูกชายตัวน้อยเข้านอน สุนียังคงนั่งนิ่งอยู่ในความมืด ความรู้สึกเหมือนถูกจ้องมอง มันเกาะกุมเธออย่างช้าๆ จนเธอไม่กล้าแม้แต่จะขยับตัว แล้วเธอก็เห็นมัน ยืนสงบนิ่งอยู่ใต้ต้นมะม่วงหน้าบ้าน เป็นเงาร่างสูงโปร่ง ความซีดขาวของมันตัดกับความมืดมิดของรัตติกาลจนน่าขนลุก สุนีขยี้ตา แต่ร่างนั้นก็ไม่ได้หายไป และสิ่งที่ทำให้หัวใจของเธอหยุดเต้น คือแขนข้างหนึ่งที่ค่อยๆยื่นออกมา นิ้วเรียวยาวผิดมนุษย์ กวักเรียกเธออย่างเชื่องช้า สุนีผวาเฮือก รีบถอยกลับเข้ามุมมืดของบ้าน กอดอกตัวเองแน่น เธอได้ยินเพียงเสียงหัวใจที่เต้นรัวเหมือนกลองอยู่ในอก คืนแห่งการกลับมาได้ต้อนรับเธอแล้วด้วยความสยองขวัญที่เธอไม่เคยร้องขอ ความรู้สึกถูกจ้องมองจากคืนนั้นยังคงตามติดสุนีไม่จางหาย เพื่อหาเลี้ยงปากท้อง เธอต้องพาลูกไปขายผักป่าที่ตลาดกลางคืน หวังว่าเสียงจอแจของผู้คนจะช่วยให้ความกลัวเจือจางลงได้บ้าง แต่เปล่าเลย ท่ามกลางผู้คนมากมาย เธอยังคงรู้สึกเหมือนมีสายตาคู่หนึ่งจับจ้องอยู่ตลอดเวลา ความรู้สึกว่ามีใครบางคนเดินตาม แต่เมื่อหันกลับไปก็พบเพียงความว่างเปล่า เปรี้ยง เสียงปืนที่ดังขึ้นจากแนวชายแดนโดยไม่มีใครคาดคิด ทำให้ทั้งตลาดเงียบกริบไปชั่วขณะ ก่อนที่ทุกคนจะทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่สำหรับสุนี เสียงนั้นเหมือนจุดชนวนความกลัวในใจให้ลุกโชนขึ้นอีกครั้ง เธอพาลูกชายหลบไปนั่งสงบสติอารมณ์ที่หลังตลาดซึ่งค่อนข้างเปลี่ยว และนั่นคือตอนที่เธอเห็นมัน เศษผ้าสีมอมอที่ขาดวิ่นตกอยู่ข้างพงหญ้า บนนั้นมีรอยคราบเลือดสีคล้ำติดอยู่ สุนีรีบดึงลูกเข้ามากอด ความคิดหนึ่งแล่นวาบเข้ามาในหัว บางทีสิ่งที่กำลังตามหลอนเธอกับความรุนแรงที่แฝงตัวอยู่ในดินแดนแห่งนี้ อาจจะเป็นเรื่องเดียวกัน ความรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้อยู่คนเดียว ยังคงเกาะกินใจสุนีไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ไหนก็ตาม เศษผ้าเปื้อนเลือดที่พบกลายเป็นฟางเส้นสุดท้าย เธอต้องการใครสักคนที่พอจะรับฟัง ใครสักคนที่อาจให้คำตอบได้ และคนเดียวที่เธอนึกถึงคือป้าแต๋วเพื่อนบ้านเก่าแก่ที่รู้จักพื้นที่นี้ดีที่สุด สุนีพาลูกชายไปหาป้าแต๋วที่บ้าน เธอยื่นเศษผ้าชิ้นนั้นให้หญิงชราดู แววตาของป้าแต๋วหม่นแสงลงทันทีที่เห็นมัน เจอที่ไหน ป้าแต๋วถามเสียงเรียบ หลังตลาดค่ะ มันคืออะไรกันแน่คะป้า ที่นี่มันเกิดอะไรขึ้น ป้าแต๋วมองหน้าสุนีนิ่ง แล้วเอ็งหนีอะไรจากกรุงเทพมา ถึงได้มาเจอกับเรื่องแบบนี้ที่นี่ คำถามนั้นตรงจุดจนสุนีต้องเป็นฝ่ายหลบสายตา เธอเล่าเรื่องราวของเธอให้ฟังอย่างรวบรัด เรื่องสามีที่นอกใจ การหอบลูกกลับมาตายรังที่บ้านเกิด และความพยายามที่จะสร้างชีวิตใหม่ด้วยการขายผักป่า หวังเพียงให้ลูกชายได้เรียนหนังสือ ป้าแต๋วถอนหายใจยาว เอ็งมันดวงซวยที่หนีเสือแต่ดันมาเจอป่าที่ดุกว่าเสือ ที่นี่น่ะ คนที่หายไปมันมีมากกว่าคนที่ย้ายออกนะสุนี หญิงชราพูดเสียงเบา โดยเฉพาะคนที่มีหนี้สิน หลายคนเข้าไปหาของป่าหลังตลาดนั่น แล้วก็ไม่ได้กลับออกมาอีกเลย สิ่งที่เอ็งเจอมันอาจจะเป็นแค่ของชิ้นเล็กๆ ที่เจ้าของเขาทำตกไว้ก่อนจะหายไปตลอดกาล คำเตือนของป้าแต๋วก้องอยู่ในหัวของสุนีราวกับลางร้าย ตั้งแต่วันนั้นเธอเริ่มมองทุกอย่างในหมู่บ้านเปลี่ยนไป ที่ตลาดเธอไม่ได้สนใจแค่การขายของอีกต่อไป แต่กลับคอยเงี่ยหูฟัง บทสนทนาที่เคยเป็นแค่เรื่องไร้สาระ บัดนี้กลับเต็มไปด้วยคำใบ้ที่น่าขนลุก ไอ้สมไม่เห็นหน้ามันมา2 วันแล้วนะ เห็นว่าหมุนเงินไม่ทัน เสียงกระซิบจากแผงข้างๆลอยมา พักนี้เสียงปืนมันดังถี่ขึ้นนะ ไม่รู้จะปะทะกันหนักอีกเมื่อไหร่ และแล้วเสียงทุ้มต่ำก็ดังกระหึ่มมาจากชายแดน ตูม ไม่ใช่เสียงปืน แต่เป็นเสียงระเบิด แรงสั่นสะเทือนเบาๆ วิ่งผ่านพื้นดินมาถึงตลาดทำให้วงสนทนาเงียบไปชั่วครู่ สุนีเริ่มปะติดปะต่อเรื่องราว ความรุนแรงจากหนี้สินและความรุนแรงจากสงคราม มันคือสองด้านของเหรียญเดียวกัน ที่กำลังบดขยี้ชีวิตคนในหมู่บ้านแห่งนี้ ทันใดนั้นหางตาของเธอก็เหลือบไปเห็นเงาประหลาดทาบทับอยู่บนกำแพงสังกะสี เป็นเงาของร่างที่สูงและผอมเกร็งผิดสัดส่วน มันไม่สอดคล้องกับร่างของใครเลยในบริเวณนั้น เธอกระพริบตาและเงานั้นก็หายไป สุนีรีบก้มหน้าหัวใจสั่นระรัว เธอเข้าใจแล้ว อันตรายที่นี่มันไม่ได้ซ่อนอยู่แค่ในป่าหรือในความมืด แต่มันอยู่ทุกที่ปะปนอยู่กับผู้คน และเธอก็เป็นเพียงคนนอกที่บังเอิญเดินเข้ามาในดงของเจ้าหนี้ทั้งที่เป็นคนและไม่ใช่คน ท่ามกลางความหวาดระแวงที่กัดกิน สุนีใช้ชีวิตเหมือนคนเดินในเงามืด เธอระวังทุกคำพูด และไม่ไว้ใจสายตาทุกคู่ที่มองมา ทุกคนในตลาดคือผู้ต้องสงสัย จนกระทั่งวันหนึ่ง ชายคนหนึ่งเดินมาหยุดที่แผงผักของเธอ เขาคือเดชโชเฟอร์รถห้องเย็นที่เธอเห็นหน้าอยู่เป็นประจำ แต่ไม่เคยคุยกัน เขาไม่ได้มีท่าทีคุกคาม เพียงแค่ถามไถ่เรื่องผักพื้นบ้านที่เธอวางขายด้วยความสนใจ บทสนทนาธรรมดาที่ปราศจากในแอบแฝง มันคือสิ่งที่สุนีได้ไม่สัมผัสมานาน แต่สิ่งที่ทลายกำแพงในใจเธอลงอย่างแท้จริง คือตอนที่ลูกชายของเธอวิ่งซนจนหกล้ม เดชเป็นคนแรกที่เข้าไปพยุงเด็กชายขึ้นมา ปัดเศษดินออกจากเสื้อผ้าให้ แล้วส่งยิ้มให้ด้วยแววตาที่จริงใจ จากวันนั้นเดชก็กลายเป็นแสงสว่างเล็กๆ ในชีวิตที่มืดมนของเธอ เขาไม่ได้เข้ามาจีบหรือทำตัวเจ้าชู้ แต่จะคอยช่วยเหลือเล็กๆ น้อยๆ อยู่เสมอ ช่วยยกของหนัก แนะนำลูกค้าเจ้าใหม่ให้ หรือบางทีก็แค่ซื้อน้ำเย็นๆมาฝาก ทุกการกระทำของเขาเต็มไปด้วยน้ำใจที่ไม่ได้เสแสร้ง สุนีค่อยๆเปิดใจอย่างช้าๆ และระมัดระวัง เธอยังคงเห็นเงาประหลาดในหางตา เสียงปืนจากชายแดนก็ยังคงดังเป็นครั้งคราว แต่ตอนนี้มันไม่ได้รับความสนใจจากเธอทั้งหมดอีกต่อไป เพราะอย่างน้อยในโลกที่โหดร้ายใบนี้ เธอก็ได้พบเจอความอบอุ่นที่เกือบจะลืมไปแล้วว่ามันมีอยู่จริง ความอบอุ่นที่ได้รับจากเดชค่อยๆหลอมละลายความเย็นชาในใจของสุนี เธอเริ่มยิ้ม เริ่มหัวเราะ และเริ่มเชื่ออีกครั้งว่าโลกนี้อาจจะยังพอมีที่ทางสำหรับความสุขของเธออยู่บ้าง ความเชื่อนั้นพังทลายลงในบ่ายวันหนึ่ง รถเก๋งคันหรูสีดำสนิทที่ไม่ควรจะอยู่ในตลาดทรมๆแห่งนี้ วิ่งเข้ามาจอดเทียบแผงผักของเธอ ผู้หญิงที่ก้าวลงมาแต่งกายดี แต่สายตาที่มองสุนีเต็มไปด้วยความเหยียดหยาม ไอเดชมันคงไม่ได้บอกสินะ ว่าเงินที่มันเอามาปลนเปลือสองแม่ลูกน่ะ คือเงินของฉัน ถ้อยคำที่เย็นชากรีดลงบนหัวใจของสุนีจนเป็นแผลเวอะหวะ ความจริงทั้งหมดถูกแฉออกมาอย่างเลือดเย็น เดชชายผู้แสนดีเป็นเพียงผู้ชายที่ยอมแลกศักดิ์ศรีของตัวเองเพื่อความสุขสบาย เมื่อเดชมาหาเธอในเย็นวันนั้น ด้วยรอยยิ้มเหมือนเช่นเคย สุนีมองเขาด้วยสายตาที่ว่างเปล่า เธอไม่ตะโกน ไม่ร้องไห้ ไปซะ แล้วอย่ามาให้ฉันเห็นหน้าอีก เธอพูดเพียงแค่นั้น ก่อนจะหันหลังให้ความไว้ใจที่ถูกเหยียบย่ำจนแหลกเหล และเมื่อความอบอุ่นจางหายไป ความหวาดผวาก็หวนกลับเข้ามาแทนที่ สุนียืนนิ่งอยู่คนเดียวท่ามกลางตลาดที่เริ่มวาย ทันใดนั้น เธอก็รู้สึกถึงมัน เธอมองข้ามไปยังอีกฟากของลานดิน ร่างสูงโปร่งซีดจางยืนอยู่ในเงามืด จ้องมองมาที่เธอ เหมือนจะย้ำเตือนว่า ในโลกของเธอไม่มีที่ว่างสำหรับความสุข มีเพียงการต่อสู้ ความเจ็บปวด และวิญญาณที่รอคอย ความไว้ใจที่แตกสลายทำให้โลกของสุนีกลับไปมืดมิดยิ่งกว่าเดิม แต่เธอยังไม่ทันได้จมอยู่กับความเจ็บปวด โลกภายนอกก็พังทลายลงมาซ้ำเติม เสียงปืนกลที่เคยดังอยู่ไกลๆ บัดนี้ดังลั่นอยู่แทบจะท้ายหมู่บ้าน ตามมาด้วยเสียงระเบิดที่สั่นสะเทือนเลือนลั่น การปะทะระลอกใหม่ปะทุขึ้นอย่างรุนแรง ทหารสั่งอพยพทุกคนไปยังศาลาวัด ซึ่งถูกใช้เป็นศูนย์พักพิงชั่วคราว ท่ามกลางความโกลาหล สุนีทำได้เพียงคว้าแขนลูกชาย แล้ววิ่งหนีเอาชีวิตรอด ศูนย์พักพิง แออัดยัดเยียดไปด้วยผู้คนที่หวาดกลัว กลิ่นอับชื้นและความสิ้นหวังคละคลุ้งไปทั่ว และในสภาพแวดล้อมเช่นนี้เองที่หายนะครั้งใหม่ได้คืบคลานเข้ามา ลูกชายของเธอเริ่มไอ และไข้ก็ขึ้นสูงอย่างรวดเร็ว ยาที่มีอยู่ในศูนย์พักพิงไม่สามารถช่วยอะไรได้เลย สุนีมองร่างเล็กๆ ที่นอนสมหายใจหอบ หัวใจของเธอกำลังจะแหลกสลาย เธอสูญเสียสามี สูญเสียความไว้ใจ เธอจะยอมสูญเสียลูกไปอีกคนไม่ได้ เธอตัดสินใจ ท่ามกลางสายฝนที่เทกระหน่ำและเสียงปืนที่ยังคงดังอยู่เป็นระยะ สุนีวิ่งออกจากวัด มุ่งหน้าไปยังสถานีอนามัยที่อยู่อีกฟากของหมู่บ้าน และระหว่างทางที่วิ่งผ่านชายป่า เธอก็เห็นมัน ร่างสูงซีดจาง ยืนสงบนิ่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ไม่ไหวติงท่ามกลางพายุฝน มันเพียงแค่ยืนมองเธอ ที่กำลังวิ่งหนีจากความตายรูปแบบหนึ่ง เพื่อไปต่อสู้กับความตายอีกรูปแบบหนึ่ง ยาที่ได้มาช่วยได้แค่ประทัง สุนีกลับมาถึงศูนย์พักพิงในสภาพเปียกปอนและหมดแรง ยาจากสถานีอนามัยช่วยลดไข้ให้ลูกชายได้เพียงชั่วครู่ แต่เมื่อกลางดึกมาเยือน ไข้ก็กลับมาอีกครั้ง รุนแรงกว่าเดิม ร่างเล็กๆ ชักเกร็งและเริ่มหายใจแผ่วลง เธอถูกต้อนจนมุมอย่างแท้จริง ภายนอกวัดเสียงปืนยังคงดังเป็นระยะทำให้เธอไม่สามารถพาลูกไปโรงพยาบาลในตัวเมืองได้ ภายในวัดเธอก็ไร้ซึ่งหนทาง เงินเก็บที่พอมีก็ร่อยหรอเต็มที คืนนั้นขณะที่สุนีกำลังใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดตัวให้ลูก ท่ามกลางความเงียบที่น่าอึดอัด เธอก็ได้ยินเสียง มันไม่ใช่เสียงปืน ไม่ใช่เสียงลม แต่เป็นเสียงฝีเท้า สวบ สวบ เสียงเหมือนคนกำลังลากเท้าเดินช้าๆ อยู่ด้านนอกศาลา บนพื้นดินที่เปียกแฉะ มันเดินวน หยุด แล้วก็เดินวนอีกครั้ง ไม่มีใครในศูนย์พักพิงที่ตื่นมาเดินในเวลาแบบนี้ มันคือเสียงของบางสิ่งที่ไม่ใช่คน สุนีนั่งตัวแข็งทื่อกอดลูกไว้แน่น เธอรู้สึกเหมือนกำลังถูกล้อม ถูกล้อมด้วยความเจ็บป่วยของลูก ถูกล้อมด้วยสงคราม และถูกล้อมโดยวิญญาณปริศนาที่คืบคลานเข้ามาใกล้ขึ้นทุกที เสียงลมหายใจที่แผ่วเบาของลูก กับเสียงลากเท้าที่เย็นเยียบอยู่ด้านนอก มันคือเสียงนับถอยหลังสู่ความตาย สุนีหลับตาลง ในเมื่อหนทางของแสงสว่างมันตีบตัน ก็เหลือเพียงหนทางเดียว เธอต้องสู้กับความมืดด้วยความมืดที่ยิ่งกว่า
รุ่งเช้าหลังจากฝากลูกชายที่ไข้ยังคงไม่ลดไว้กับป้าแต๋วสุนีก็ก้าวออกจากวัด สู่โลกภายนอกที่คุกรุ่นไปด้วยหมอกจางๆ และเสียงปืนที่ดังห่างออกไป เป้าหมายของเธอชัดเจน เธอเดินไปยังแหล่งข้อมูลเพียงแห่งเดียวในสถานการณ์เช่นนี้ กลุ่มคนขับรถและพ่อค้าที่มุมหนึ่งของตลาด และเอ่ยปากถามในสิ่งที่เธอไม่เคยคิดว่าจะต้องถาม ฉันอยากกู้เงินด่วนที่สุด คำถามของเธอนำเธอไปพบกับชายร่างท้วมคนหนึ่งที่ตั้งโต๊ะอยู่ในซอกหลืบ แต่ก่อนที่เธอจะไปถึงเสียงทุ้มเคร่งขรึมก็ดังขึ้นข้างหลัง อย่า พันโทสมยศ นายทหารที่เธอเคยเห็นหน้าก้าวมายืนขวาง หนี้ของพวกมันไม่ได้จ่ายคืนด้วยเงินนะ เขาเตือนสั้นๆ แต่แววตาจริงจัง สุนีชะงัก แต่เพียงชั่วครู่เดียว ภาพใบหน้าซีดเซียวของลูกชายก็ฉายชัดขึ้นมาในหัว เธอไม่ตอบอะไร เพียงแค่เดินผ่านนายทหารคนนั้นไป การเจรจาจบลงอย่างรวดเร็ว ต่อหน้าสัญญาที่เงื่อนไขโหดร้าย สุนีจรดปากกาลงชื่อตัวเอง มือของเธอสั่นเทา เปรี้ยง เปรี้ยง เสียงปืนที่ดังขึ้นใกล้ๆทำให้เธอสะดุ้ง แต่ก็ไม่ได้หยุดมือ และทันทีที่เงินสดก้อนหนึ่งถูกยื่นมาวางบนโต๊ะ สุนีก็ได้ยินเสียงนั้นอีกครั้ง เสียงลากเท้าที่คุ้นเคย ดังแว่วๆมาจากที่ไหนสักแห่ง สวบ สวบ เหมือนเสียงของการยอมรับข้อตกลง เธอคว้าเงินก้อนนั้นมาไว้ในมือ มันเย็นเฉียบ เธอได้สิ่งที่ต้องการแล้ว แต่ลึกๆในใจกลับรู้สึกว่านี่ไม่ใช่การกู้ยืม แต่มันคือการทำสัญญากับบางสิ่งที่เลวร้ายยิ่งกว่าความตาย
เงินก้อนนั้นทำงานของมันอย่างรวดเร็ว สุนีพาลูกชายไปหาหมอในตัวเมืองได้สำเร็จ ยาขนานใหม่ช่วยให้ไข้ลดลงจนเกือบเป็นปกติ เธอกอดร่างเล็กๆของลูกที่กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง สัมผัสได้ถึงความอบอุ่นของร่างกายที่ไร้พิษไข้ ความโล่งใจแผ่ซ่านจนเกือบจะลบเลือนความทรงจำอันน่าสะพรึงกลัวไปได้ เกือบจะเท่านั้น บ่ายวันนั้น ขณะเดินผ่านค่ายทหาร เธอก็เห็นมัน ร่างสูงโปร่งซีดจาง ยืนสงบนิ่งอยู่หลังรั้วลวดหนาม ท่ามกลางเหล่าทหารในเครื่องแบบ มันคือภาพที่ผิดที่ผิดทาง และสยดสยองที่สุด และสิ่งที่มันทำ ทำให้เลือดในกายของสุนีเย็นเฉียบ ร่างนั้นค่อยๆยกแขนข้างหนึ่งขึ้นช้าๆ แบมือออก ยื่นตรงมาทางเธอ มันไม่ใช่การข่มขู่ ไม่ใช่การเตือน แต่มันคือการทวง ท่าทางนั้นชัดเจน เหมือนเจ้าหนี้ที่กำลังรอรับเงินทอน สุนีรีบเดินจากไป หัวใจเต้นแรง คำเตือนของพันโทสมยศก้องขึ้นมาในหัว หนี้ของพวกมันไม่ได้จ่ายคืนด้วยเงินนะ ตอนนี้เธอเข้าใจแล้ว เงินที่เธอได้มา มันหนี้เจ้าหนี้สองราย รายหนึ่งคือคน ส่วนอีกราย คืนนั้น ลมพัดแรงจนน่ากลัว เสียงใบไม้แห้งเสียดสีกันนอกหน้าต่าง แต่ตอนนี้มันไม่ได้ฟังดูเหมือนเสียงกระซิบอีกต่อไปแล้ว สุนีได้ยินมันเป็นคำ คำเดียวที่ถูกพัดวนเวียนอยู่รอบตัวเธอ หนี้ หนี้ หนี้
เมื่อหนี้ถูกทวง ทั้งจากโลกคนและโลกวิญญาณ สุนีกลับมาขายผักที่ตลาด แต่คราวนี้มันไม่ใช่แค่การหาเลี้ยงชีพ มันคือการดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอด เธอต้องหาเงินเพื่อจ่ายดอกเบี้ยให้เจ้าหนี้ที่เป็นคน และเธอหวังว่ามันอาจจะช่วยบรรเทาการทวงถามจากเจ้าหนี้ที่ไม่ใช่คนได้บ้าง แต่เธอคิดผิด การทวงหนี้จากฝั่งมนุษย์เริ่มต้นขึ้นอย่างเงียบงัน ชายฉกรรจ์สองคนไม่ได้พูดอะไร พวกมันแค่มายืนมองเธอที่แผงผัก สายตาของมันคือคำขู่ที่ชัดเจน ส่วนการทวงหนี้จากอีกฝั่งกลับดังชัดขึ้นเรื่อยๆ เสียงลากเท้า สวบ สวบ บัดนี้มันไม่ได้ดังแค่ในเวลากลางคืนอีกต่อไป แต่ติดตามเธอไปทุกที่ เหมือนเงาที่มองไม่เห็นตัว และมันเริ่มทิ้งร่องรอยไว้ เศษขวดเหล้าที่แตกละเอียดปรากฏขึ้นบนทางเดินที่เธอเพิ่งเดินผ่าน เศษผ้าขาดวิ่นที่ดูคุ้นตาถูกนำมาแขวนไว้ที่รถเข็นผักของเธอโดยไม่รู้ตัว
มันคือการคุกคาม คือการประกาศว่ามันเข้าถึงตัวเธอได้ทุกเมื่อ สุนีใช้ชีวิตอย่างหวาดผวา เหมือนหนูที่จนตรอก ต้องคอยหลบสายตาของคน และต้องคอยระแวงการปรากฏตัวของผี หัวใจของเธอเต้นแรงอยู่ตลอดเวลา เธอไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก่อนกัน ระหว่างการถูกทำร้ายร่างกาย กับการถูกกระชากวิญญาณ หนทางตีบตันลงทุกขณะ เงินที่หามาได้แทบไม่พอจ่ายดอกเบี้ย สุนีจึงตัดสินใจรับงานเสี่ยง คือการนำผักและของใช้ไปส่งให้หมู่บ้านเล็กๆ ที่ต้องเดินทางผ่านป่าลึก เพียงเพราะค่าจ้างมันดีพอจะทำให้เธอมีความหวังว่าจะหนีไปจากที่นี่ได้ ขณะที่เธอลากรถเข็นไปตามเส้นทางเปลี่ยว เธอก็สังเกตเห็นเศษผ้าสีมอมอที่ดูเหมือนชิ้นส่วนที่เคยปรากฏที่รถเข็นของเธอ มันเกี่ยวอยู่กับกิ่งไม้ข้างทาง ราวกับเป็นคำใบ้ สัญชาตญาณบางอย่างทำให้เธอตัดสินใจเดินเข้าไปดู และนั่นคือตอนที่เธอพบรอยเลือดแห้งกรังบนพื้นดิน และใกล้ๆกันนั้นคือเศษกระดาษที่เปื่อยยุ่ยแผ่นหนึ่ง เมื่อกางออกดูมันคือบัญชีหนี้สินของใครบางคน อากาศรอบตัวเย็นเยียบลงฉับพลัน สุนีเงยหน้าขึ้น ร่างสูงโปร่งซีดจาง ยืนอยู่ไม่ไกล ท่ามกลางแมกไม้ จ้องมองเธอเขม็น แล้วมันก็ค่อยๆ ยกมือขึ้น นิ้วที่เรียวยาวผิดมนุษย์ไม่ได้ชี้มาที่เธอ แต่ชี้ไปยังรอยเลือดบนพื้น แล้วชี้ไปที่บัญชีหนี้ในมือของเธอ ก่อนจะชี้ลึกเข้าไปในป่า มันคือการส่งสัญญาณ วินาทีนั้น สุนีก็เข้าใจทุกอย่างจนแทบหยุดหายใจ วิญญาณตนนี้ไม่ได้กำลังตามทวงหนี้เธอ มันคือวิญญาณของลูกหนี้คนก่อนที่ถูกฆ่า มันไม่ได้กำลังข่มขู่เธอ แต่มันกำลังร้องขอความช่วยเหลือ ความกลัวของเธอแปรเปลี่ยนเป็นความสยดสยองในระดับที่ลึกซึ้งยิ่งกว่า เธอไม่ได้แค่ติดหนี้ แต่เธอกำลังก้าวเข้าไปพัวพันกับคดีฆาตกรรม ที่คนตายกำลังชี้ทางให้เธอด้วยตัวเอง
ความจริงที่เพิ่งค้นพบ ไม่ได้ทำให้สุนีรู้สึกปลอดภัยขึ้น แต่มันกลับเป็นเหมือนโซ่ตรวนที่มองไม่เห็น พันธนาการเธอไว้กับความตาย ตอนนี้เธอไม่ได้แค่หนีหนี้ แต่กำลังหนีความลับที่อาจทำให้เจ้าหนี้ของเธอต้องฆ่าเธอเพื่อปิดปาก ที่พักในศูนย์พักพิงไม่ปลอดภัยอีกต่อไป พวกมันเริ่มออกตามหาเธออย่างเปิดเผย เมื่อราตรีมาเยือน ป่าจึงกลายเป็นที่หลบซ่อนเพียงแห่งเดียวของสองแม่ลูก สุนีกอดลูกชายซ่อนตัวอยู่ในพุ่มไม้หนาทึบ ท่ามกลางความมืดที่มองไม่เห็นแม้แต่มือตัวเอง ทุกสรรพเสียงในป่ายามค่ำคืนทำให้หัวใจของเธอเต้นระรัว เธอต้องหนีจากคนและในขณะเดียวกันก็ต้องซ่อนตัวอยู่ในดินแดนของวิญญาณ
แม้จะเข้าใจเจตนาของมันแล้ว แต่การรับรู้ว่ามีดวงวิญญาณที่ถูกฆาตกรรม วนเวียนอยู่รอบตัว มันก็คือความหลอนที่กัดกินจิตใจ สายลมที่พัดผ่านเหมือนเสียงกระซิบที่คอยเรียกให้เธอเดินลึกเข้าไป แล้วเธอก็เห็นแสงไฟ แสงจากไฟฉายหลายดวงกำลังสาดส่องกราดไปมาอยู่ตรงชายป่า พร้อมเสียงคนตะโกนเรียกชื่อเธอ พวกมันตามมาแล้ว และกำลังจะเข้ามาในป่า สุนีเอามือปิดปากลูกไว้แน่น หัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกมานอกอก ทางกลับหมู่บ้านถูกปิดตาย การซ่อนตัวอยู่กับที่คือการรอให้ถูกพบ ทางรอดเพียงทางเดียวที่เหลืออยู่ คือต้องหนีให้ลึกเข้าไปในป่า ลึกเข้าไปในเส้นทางที่วิญญาณตนนั้นกำลังรอคอยที่จะนำทางเธออยู่ เมื่อไม่มีทางให้ถอย ก็เหลือเพียงทางเดียวคือเดินหน้าต่อไป แสงไฟฉายสาดเข้ามาใกล้ จนสุนีเห็นเงาของตัวเองทอดทาบบนพื้น เธออุ้มลูกชายขึ้น แล้วออกวิ่งอย่างไม่คิดชีวิต วิ่งลึกเข้าไปในความมืดที่ซึ่งเธอรู้ดีว่ามีอะไรรออยู่ กิ่งไม้เกี่ยวข่วน รากไม้เกือบทำให้สะดุดล้ม แต่เธอก็ยังวิ่งต่อไป จนกระทั่งร่างสูงโปร่งซีดจางปรากฏขึ้นตรงหน้า มันยืนรอเธออยู่ ก่อนจะหันไปแล้วชี้ไปยังทางเดินแคบๆ ที่ถูกปกคลุมด้วยเถาวัลย์สุนีกำลังจะก้าวตาม แต่เสียงตะโกนที่เด็ดขาดก็ดังขึ้นเสียก่อน หยุด พันโทสมยศและพลทหารอีกนายหนึ่ง ปรากฏตัวขึ้นจากเงามืด พร้อมอาวุธครบมือ พวกมันตามคุณมา ผมรู้ เขาพูด สายตามองเลยไปข้างหลังสุนี แต่ดูเหมือนว่าคุณก็มีคนนำทางอยู่แล้ว สุนีมองหน้านายทหาร ความกลัวและความสิ้นหวังทำให้เธอตัดสินใจ เธอยื่นเศษกระดาษบัญชีหนี้ที่เก็บไว้ให้เขาดู แววตาของสมยศเปลี่ยนไปในทันที ผมจะคุมกันคุณเองตามเขาไป ขบวนเดินทางที่ประหลาดที่สุดจึงเริ่มต้นขึ้น สองแม่ลูกเดินตามผู้นำทางที่เป็นวิญญาณ โดยมีทหารสองนายคอยระวังหลังให้ ท่ามกลางหมอกที่หนาจัดขึ้นเรื่อยๆ และเสียงระเบิดที่ยังคงดังมาจากชายแดนเป็นระยะ ไม่มีใครพูดอะไร มีเพียงเสียงฝีเท้าที่เหยียบย่ำใบไม้แห้ง กับเสียงหัวใจที่เต้นระรัว ในที่สุดผู้นำทางที่เงียบงันก็หยุดลง ณลานดินเล็กๆ ที่ดูรกร้างและวังเวงกว่าที่ใด ๆ ร่างโปร่งแสงนั้นหันกลับมาแล้วค่อยๆ ชี้ลงไปที่พื้นดินตรงหน้าพวกเขา สุนีกลืนน้ำลาย พันโทสมยศขมวดคิ้ว พวกเขามาถึงแล้ว ณจุดที่วิญญาณชี้ ทุกอย่างก็กระจ่าง พันโทสมยศพยักหน้าให้พลทหาร ปลายดาบปลายปืนค่อยๆคุ้ยกองดินและใบไม้ที่ร่วนซุยผิดปกติ ไม่นานพวกเขาก็พบสิ่งที่ถูกฝังอยู่ เป็นร่างมนุษย์ที่เหลือเพียงโครงกระดูก หลักฐานยืนยันความโหดเหี้ยมที่ถูกซ่อนไว้กลางป่าลึก สุนีมองภาพนั้น แล้วหันไปมองร่างโปร่งแสงที่ยืนอยู่ไม่ไกล เวลานี้มันไม่ได้ดูน่ากลัวอีกต่อไป มีเพียงความเศร้าที่จางหายไปพร้อมกับร่างที่โปร่งแสงขึ้นเรื่อยๆ วิญญาณตนนั้นหันมาทางเธอ เหมือนเป็นการพยักหน้าขอบคุณ ก่อนจะสลายหายไปกับสายหมอกยามเช้า ภารกิจของมันสิ้นสุดลงแล้ว หลายวันต่อมาความสงบสุขก็กลับคืนสู่หมู่บ้าน การค้นพบร่างของเหยื่อนำไปสู่การจับกุมเจ้าหนี้โหดและพรรคพวกทั้งหมด วงจรแห่งความตายได้ถูกทลายลง เพราะความกล้าหาญของสุนีและการชี้นำของวิญญาณที่วัด ขณะที่สุนีเตรียมจะพาลูกชายจากไปเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ หลวงพ่อชรารูปหนึ่งก็เข้ามาสนทนาด้วย ท่านเล่าว่าชายที่เสียชีวิตเป็นชาวนาที่ท่านรู้จัก เขาเป็นหนี้เพราะต้องการเงินไปรักษาภรรยาที่ป่วย วิญญาณเขาไม่ได้ต้องการการแก้แค้นโยม หลวงพ่อกล่าว เขาเพียงต้องการให้ความจริงปรากฏ เพื่อให้กรรมได้ทำงานของมัน การที่โยมยอมรับความจริงและไม่วิ่งหนี จึงเป็นการปลดปล่อยทั้งวิญญาณของเขาและปลดปล่อยตัวของโยมเอง สุนีพนมมือไหว้เข้าใจในทุกสิ่ง เช้าวันใหม่ สองแม่ลูกยืนมองตะวันที่กำลังขึ้น เสียงปืนจากชายแดนเงียบหายไปแล้ว เสียงกระซิบในสายลมก็ไม่เคยหวนกลับมาอีก แม้หนทางข้างหน้าจะยังคงต้องดิ้นรน แต่เวลานี้หัวใจของเธอสงบและเป็นอิสระอย่างแท้จริง
ตลบមកវិញហើយជួយខ្ញុំឥឡូវនេះ กลับไปช่วยข้าเดี๋ยวนี้ พบกันใหม่ หากยังไม่ตาย ใน BDEAD ไม่เป็น ก็ตาย